มาเล่น airdrop เกาะกะบ่เอามาสภาพ
เดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปไหนอ่ะเดี๋ยว
พี่รถเป็นตรงกลาง
ว้า โอ้โห ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ด้วยครับขอโทษด้วยครับ
อ่ะเพิ่งกินข้าวมาด้วย
บางวิ่งเข้ากล่องเลย
ไม่ได้ อุ้ย เขาให้เปลี่ยนชุดนี่นะ
บังไปซ้ายตรงนี้เนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยมันมีลานเปลี่ยนอยู่
ตรงไหนอะ
หรือเปล่า
ตรงไหนอ่ะ
ข้างหลังนี่ไงตรงที่ตีซอมบี้เนี่ยออกไปข้างหลังเนี่ย
ซอมบี้ ที่ตีซอมบี้
ถอยหลังกลับไป ออกไปข้างหลังนั่นแหละ
ข้างหลังไหน ขวา
ขวา แล้วซ้าย แล้วก็ซ้ายออกไป
ลุง Whannoi เหมือนชุดแก๊งอ่ะไม่ยอมใส่ชุดแก๊งมา
ไม่ใช่
บางเมิน
ขวาตรงไปตรงไป
เออ
ขวา
สภาพ
ขวา
เด้อ
บังลงเดี๋ยวนี้เลย
บอกว่าไปด้วยโปรเทคสีขาวอันเดียวนะ
ไปกรอบสีขาวแล้วก็เสื้อ ไอเสื้อธรรมดาสีขาว
กำลังพามาเปลี่ยนข้างหลังอ่ะ
ใจมันคือแบบอยู่ที่ไอ้นี่แล้วไง
ความ
กระหายเลือดความกระหายเลือด
ก็ลืมอ่ะ
เขาสิแยกไปว่าแก่งไหนเสือขาวเกาะขาวสภาพ ไปเปลี่ยนเร็ว
สภาพเขานึกว่าเป็นแก๊งใหญ่มาหรอก เรียบร้อย
อย่าลืมเอาของใส่ช่องไว้นะ อย่าลืมเอาของใส่ช่องไว้นะ บางเอาเอดียังใส่ช่องยัง
ใส่แล้ว
เกราะกดใส่เลยเกราะ
ไม่ต้องรีบ
ไปแล้ว
รอนะให้มันต่ำกว่า10 นาที
ลืม สามคน
ต้องไปรับเอ็มไน
ก่อน
ไปด้วย
อย่าบอกนะว่าลืมเอาเกาะมา
ลืม
โอ้ยบัง มาเอานี่
มาเล่น airdrop เกาะกับบ่เอามา สภาพ มีแต่อาวุธ tier 3
ไปนัวบ่ล่ะไปนัวบ่ล่ะ ไปนัวบ่บัง
ได้ ชุบเลขอะไรนะ
ไปลุงไปนัวเล่นๆแค่เซ้งข้างในเขาก็ไม่แค่3คนอยู่แล้ว แบบค่อยๆเข้านะไปทางขวาไปทางขวาค่อยๆเข้าไป
โอ้ยมีแต่ไม้อ่ะ แต่อยู่ไหนอ่ะ
หนูตาย หนูตายนะหนูตายนะ
ได้แล้วแหละ
เฮ้ยเด้อเด้อเด้อ เอา
เดินล้มเดินล้ม
เอ้า ไหนอ่ะอ๋อ no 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 เด้อ เด้ออย่าล้มจีโห
บังโคบก่อนใจเย็น ไหนลุงลีอ่ะ
ล้มไปแล้วล้มไปแล้วนู่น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 
ไปเอาศพลุงลีเอาศพลุงลีเอาศพลุงลี
ต่อมาไปต่อมาไปต่อมาไปต่อมา
มันนี่ พี่ลิงเขาพี่ลิง มันนี่อยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียง
ใจเย็นบังใจเย็น
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ติดดิ
ลุงดีเกิดลุงดีเกิด
เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนหนึ่งกันเพื่อนหนึ่งเล่นหนึ่ง
เดี๋ยวเอาทรายนะโอ้โห นี่เนี่ยเอาตัวชุบเขากำลังมาชุบเนี่ยเขากำลังมาชุบ
พี่โดนพี่โดน
พี่จิตต ไว้
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมีชุบเพื่อนดึงออกไปนะดึงออกไปนอกนะดึงออกไปที่ดึงไปที่ แข่งไปดึงไป
โอ้นั่นใช่ไหม
เคสเรียกเพื่อนมาเล่นนี่ดิเคสเพื่อนไหนหมด
เสือปลาจระเข้อะไรเราอ่ะเมื่อกี้
ไม่
<laughs>
ไปพี่
ตายเยอะตายเยอะ
ตรงนี้ตายเยอะ
เดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปไหนอ่ะเด้อ
พี่ล้มถึงตรงกลาง
เดี๋ยวไปไหน
พี่ลิงไปไหนวะพี่ลิงไปไหน
นี่
อยู่ไหนอ่ะพี่หนูไปเอามาได้ หนูเอาไปไม่ถึงหนูเข้าไปไม่ได้ คนเยอะอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาซ้ำศพน้ำมนต์ด้วยนะ
เขาดีตายเขาดีตาย
มันไปเอง
แต่เพื่อนมาชุบเฮ้ย
เอาเพื่อนมาชุบก่อน
บังแล้วปล่อยศพแล้วปล่อยศพแล้วปล่อยศพ
ไอ้ดิมึงแดงหน่อยดิมึงแดงหน่อย
เด้งอยู่เด้งแล้วเด้งไปแล้ว
มันนี่
กดชิป W หัว
มันนี่มันนี่มันนี่
กองตลอดนะบัง
ปล่อยสิ่งอื่น69โฟกัสเพื่อนก่อน
มึงโฟกัสที่อย่าง
เพื่อนโฟกัสเพื่อนก่อน
อะไรอ่ะอะไรคือชิปดับเดี๋ยวเด้อ หนูต้องทำยังไง ไม่ได้
น้ำมันอยู่นี่น้ำมันอยู่นี่
หนูกลัวชุบไม่ติดหนูแบบไม่กล้ากดอะไรเลยอ่ะ
สายจูสายจูเล่นคู่เล่นคู่
แล้วชุบแล้วชุบแล้วพี่กิเลน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่นูข้างหลังเนี่ยชุบปีหนึ่งเนี่ยฟิว ป้าใจเย็นใจเย็น
พี่เลยนะพี่
เวนจริงเลยพี่เนี่ย
เด้อ
เอาลงมาแล้ว
ปิดตัวชุบกันปิดตัวชุบข้างในปิดตัวชุบข้างใน โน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 
เข้าหมดแล้วอ้าว ไม่ได้
เข้ามาเข้ามา
แต่ก่อนแต่ก่อน ขอเวลา เดี๋ยวไปไหนอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปไหนอีกแล้วอ่ะ โอ้โหคนเยอะอ่ะ โอ้ยเข้าไม่ได้ โอ้โห หนูจะ ไม่ได้นะ
แข่งความยับ ตายพี่ตาย
โอ้ย
แข่ง
ซอยชุบเลย
แข่งน้องชายพี่
เดี๋ยวหน้าหลังไม่ได้ต้องคนเดียว
เรื่องสนับยาวไอ้แข่งไอ้ห่าเลย ช้อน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  ไอ้แข่งก็คือละช้อน ไอ้
ใช่ถ้าสองคนอะยังไงหนูก็ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ มาแล้ว70 เปอร์ โดนแน่เลย อย่าเต็ม
เอาละเราได้มือดีพระนครและไอ้สัตว์ อีซอมบี้ดอกเดียวโดนหัวกูตายเลย เดี๋ยวรอดูใน airdrop จะเก่งอย่างนี้ไหม ลุงหวานตีกูดอกเดียวตายเลย ปวดหัวเลย
รู้ว่าเวลาที่กูไปเล่นชิงทองแล้วกูโดนมึงอะเป็นยังไงบ้าง
ดอกเดียวไอ้แจ๊ค แมนเขาไปชิงต้องปล่อยกูยืนนอนเหงาอีกนะ
เป็นน่องเทนนิ่งหัดไปซะมาก ที่โดนเอาขวานเอาขวานไปตบซอมบี้ไอ้ยี่มันก็สับเอาดิ
ติดอะ ติดอะ เอาไงอะ เอาไม่ได้อะติดอะ จี เอายังไงอะ เอายังไง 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 งั้นต้องถอยจากทางนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อ่ะ อ้าว มันไม่ได้ เราจะพังแล้ว เราจะพังแล้ว เอ้า คุณตำรวจ คุณตำรวจยิงตก
ผู้หญิงมีแกงไหมคะ
มีค่ะ
รบกวนแสดงบัตรแกงให้หน่อยค่ะ
แสดงบัตรแกง
ขอบคุณค่ะสักครู่นะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เป็นครับหมอ
ขอบคุณ
ครับ เจียวไหมครับ
อันเจียวค่ะ
โทษด้วยนะครับที่ทำให้
ไม่เป็นไร
ลง
จังหวะเหมือนพอดี